ใช้ launcher ยกติดตั้ง
เขาก็ต่อคลิปเข้าไปต่อป๊อกป๊อกป๊อกมันก็ยึดแน่นลวดมันก็ตึงอันนี้เป็นการเดินทางระหว่างเมืองแล้วก็เชื่อมต่อไปถึง ต่างประเทศ
คือเราจะทดสอบเนี่ยมาตรฐานอยู่ประมาณ2ล้านครั้งแต่ว่าทางสยามลวดเหล็กก็ทำได้มากกว่า2ล้าน
ระหว่างการก่อสร้างเนี่ยคนที่อยู่ข้างเคียงก็ได้มีโอกาสค้าขายเล็กๆน้อยๆตลอดทางรถไฟเราจะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในอนาคตอย่างมาก
สวัสดีครับผมภัทรดนัยเทพสุวรรณจากสยามลวดเหล็กนะครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่กันที่จังหวัดนครราชสีมากับโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนช่วงที่ 3-3 บริเวณบันไดม้าลำตะคองนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างของโครงการจะพาทุกท่านไปดูว่าการก่อสร้างโครงสร้างที่แบบว่ามีขนาดใหญ่นะครับโครงการก่อสร้างยกระดับแบบนี้เขาทำกันยังไงแต่ว่าผมไม่ได้มาคนเดียวแน่นอนเพราะว่าผมอาจจะมีความรู้ไม่เท่าถึงแน่ๆเพราะว่าวันนี้ผมนัดกับแขกรับเชิญคนพิเศษท่านเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญมากๆเลยนะครับท่านเป็นถึงอุปนายกด้านวิชาการนะครับของสมาคมคอนกรีตแห่งประเทศไทยเป็นถึงอธิการบดีวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับนั่นก็คืออาจารย์สมิธนั่นเองเดี๋ยวเราจะไปตามหาท่านกันเพื่อที่จะมาหาความรู้กันไปกันดีกว่านะฮะไปมา เอานี่ไงเจอแล้ว นี่แหละครับ อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญที่ผมพูดถึงอยู่กับผมตรงนี้แล้วอาจารย์สมิธสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์สมิธกำลังคุยกับ
ในช่างพีนะครับ
หน้าที่ของช่างพีคืออะไรครับ
การแก้ไขปัญหาอุปสรรคพวกหน้างานต่างๆร่วมกับทาง consult แล้วก็กับทางรถไฟพวกการประสานกับหน่วยงานต่างๆพวก โครงการอื่นๆที่มีการซ้อนทับกับตัวโครงการนี้ครับผม
ครับ คือวันนี้ผมจะมาหาข้อมูลเกี่ยวกับการก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนช่วง 3-3 ตรงนี้เดี๋ยวช่างพีจะพอจะให้ข้อมูลกับผมได้ใช่ไหมฮะ
อ๋อได้ครับผม
แต่ว่าเดี๋ยวผมอาจจะต้องขอคุยกับอาจารย์สมิธ
อ๋อได้ครับได้
เรื่องของการก่อสร้างโครงการหน่อยแล้วกันว่ามันยากง่ายขนาดไหนนะช่างพีนะเดี๋ยวขอตัวอาจารย์แป๊บหนึ่งนะครับผม
ได้ครับ อ๋อได้เลยครับได้เลยครับผม
ขอบคุณมากครับช่างพีขอบคุณครับอย่าเพิ่งหนีผมไปไหนนะโอเคได้ครับสวัสดีอย่างเป็น
ครับผม ได้ครับผม
อีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ
ทางการอีกรอบหนึ่งครับผมอาจารย์ครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่รับชมอยู่เนี่ยก็น่าจะสงสัยแบบผมแน่ๆเลยว่าเนี่ยโครงการอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นโครงการขนาดใหญ่ ขนาดกลางขนาดยังไงครับอาจารย์ต้องใช้คำว่าอะไรดีฮะ
โอ้ เราเรียกโครงการนี้ว่าเป็นเมกะโปรเจกต์ก็ได้นะแต่ว่าโครงการที่เรามาดูอยู่เนี่ยก็เป็นโครงการช่วงระยะทางเริ่มต้นนะครับประมาณ26กิโลเมตรครับที่ทำเป็นสายแรกนะครับ
ครับ มันจะมีลักษณะเหมือนกับที่เรานั่งอยู่ในกรุงเทพมหานคร BTS ใต้ดินอะไรอย่างนี้ไหมครับอาจารย์
ก็นั่นก็เป็นรถไฟความเร็วต่ำการที่เดินทางอยู่ในเมืองใช่ไหมอันนี้เป็นการเดินทางระหว่างเมือง
ครับ ครับ
ระหว่างภูมิภาคแล้วก็เชื่อมต่อไปถึง ต่างประเทศก็เป็นโครงการเครือข่ายที่เป็นความร่วมมือกันที่จะต้องให้มีการเดินทางทางรถไฟขนส่งได้เหมือนในยุโรป
ครับ สิ่งที่ผมเห็นว่ามันมีความแตกต่างเลยก็คือโครงสร้าง
ครับ
โครงการยกระดับแบบนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันใหญ่กว่าที่ผมเห็นในกรุงเทพมหานคร
คือรถไฟที่ขนส่งระหว่างเมืองเขาก็ต้องการจะขนของที่มีปริมาณมาก1 span เนี่ยเขาทดสอบกันว่ารับน้ำหนักได้ประมาณ750 ตันตราบใดเท่าที่น้ำหนักมันไม่ได้เกินไปกว่านี้มันก็จะใช้โครงสร้างอันนี้ต่อไปได้อย่างยืนยาวเวลาดีไซน์สิ่งสาธารณูปโภคเนี่ยเขาก็ดีไซน์หลักร้อยปีเป็นการก่อสร้างเนี่ยฐานรากเนี่ยเขาก็ต้องมีการสำรวจเส้นทางใช่ไหมนะฮะเจาะสำรวจดินนะครับว่ามันแตกต่างจากที่สระบุรีอย่างไรที่ขอนแก่นอย่างไร
ครับ ครับ อืมครับ
เพื่อที่จะออกแบบฐานรากให้มี ขนาดที่แตกต่างกันแต่ยังสามารถรับน้ำหนัก เท่าๆกันได้ นะครับแล้วก็มาก่อสร้างเสาอันนี้คงจะเป็นการหล่อในที่ซึ่งสะดวกมากกว่า
ครับ อืม
นะครับอะไรที่มันไม่สะดวกแล้วจำเป็นจะต้องเป็นแบบที่เป็น precast ก็ว่าไป
อืม
นะครับอย่างตัวสะพานเองนะฮะตัว segment เองเนี่ยเขาก็ไม่ได้หล่อในที่เขาก็หล่อที่โรงงานแล้วก็ยกมา
ผมก็สงสัยเหมือนกันเรายกไป ทั้งแท่งยาวๆแบบนี้หรือว่ามาต่อเหมือนจิ๊กซอว์ครับอาจารย์
เราต่อเป็นแบบจิ๊กซอว์นะครับเวลาเขาก่อสร้างเนี่ยเขาก็จะยกเป็น segment นะฮะหนึ่ง segment เป็นหนึ่งท่อนนะฮะเอามาเรียงต่อกันแล้วก็ยกขึ้นไป
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ร้อยลวดสลิง
การก่อสร้างเนี่ยใช้ลวดเหล็กในการยึดโยงให้มันดูมีความแข็งแกร่งแข็งแรงเนี่ยมันยากขนาดไหนใช้กันเยอะขนาดไหนอาจารย์พาผมไปดูหน่อยได้ไหมครับอาจารย์
ได้นะ
ลอง
ต้องขึ้นไปกันด้วยกันจริงๆนะ
สูงไหมอ่ะ
<laughs> ประมาณตึก4 ชั้นไม่ต้องกลัวครับ <laughs> โอเคครับ
เหรอ เอาได้ครับอาจารย์ถ้าอาจารย์บอกว่าไม่น่ากลัวผมก็สบายใจแล้วฮะไปครับอาจารย์
ครับผมครับครับ
เจอกันอีกแล้วสวัสดีอีกรอบนะครับผม
ครับสวัสดีครับวันนี้มีคน ใหม่มาด้วย
ไอ้ชื่ออะไรครับช่างอะไรครับ เม้งครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะต้องไปยังไงต่อครับอาจารย์ครับ
เดี๋ยวเราขึ้น นั่งร้านชั่วคราวนะขึ้นไปข้างบนดู
นั่ง ครับ
นะครับ Safety first นะครับระวังหัวนะครับ
ตัวนี้จะเป็นงานโครงสร้างของรถไฟนะครับ
ครับ
จะใช้วิธีการโดยใช้ launcher ยกติดตั้งทีละชิ้นนะครับ
ครับ
มีทั้งหมด 13 ชิ้นต่อ 1 span นะครับ
อ่ะอาจจะงงกันอยู่ใช่ไหมล่ะ1 span 1 launcher คืออะไรให้ช่างเบคช่วยอธิบาย launcher มันคืออะไรครับช่างเบคครับ
Launcher คือตัวเครื่องจักรที่ใช้ทำการติดตั้งนะครับ
ครับ
โดยการใช้ winch ยกทีละ 1 ชิ้นส่วน แล้วมา match กันทีละก้อนครับหลังจาก match กันแล้วให้ survey มาให้ค่าระดับเพื่อที่จะให้ segment มันอยู่ระดับเดียวกันแล้วก็ทำการร้อยลวดแล้วก็ดึง
ที่ผมก็เลยอยากจะเห็นขั้นตอนไอ้ลวดที่เอาไปร้อยต่อเพื่อที่จะดึงสร้างความแข็งแรงให้กับโครงสร้างของเราเนี่ย จะต้องไปดูตรงไหนอะไรยังไงกันครับอาจารย์ช่างเบคครับ
มันจะร้อยอยู่ตาม ปีกของ segment นะครับ
ครับ
มันจะไม่สามารถมองจากด้านนอกได้
อืม
มันก็จะพอลงไปด้านในปุ๊บมันก็จะเป็นอุโมงค์ธรรมดาไม่เห็นเส้นลวดครับ
อืม
มันจะต้องมีความแข็งแรงมีความแตกต่างหรือว่ามีคุณสมบัติพิเศษอะไรที่แตกต่างจากลวดเหล็กปกติทั่วไปบ้างครับ
ครับก็ลวดเหล็กที่ใช้เนี่ยก็อย่างจากสยามลวดเหล็กเนี่ย
ครับ
คือเราจะทดสอบเนี่ยมาตรฐานอยู่ประมาณ2ล้านครั้งก็คือดึงเข้าดึง 2ล้านครั้งแต่ว่าทาง
กี่ครั้งนะ
ดึงปล่อยดึงปล่อย2 ล้านครั้ง
ดึงปล่อยดึงปล่อยครับแต่ว่าของที่ทดสอบของสยามลวดเหล็กจริงๆได้ประมาณ5ล้านก็คือมากกว่ามาตรฐานตัวนี้นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งที่แน่นอนคือตัวของกำลัง
ครับ
ที่เหล็กสามารถรับลวดเหล็กเนี่ยสามารถรับได้ก็อยู่ที่น่าประมาณ250กิโลนิวตัน
ครับ
ครับผมที่ได้มีการทดสอบไว้
ถือว่าเยอะไหมอาจารย์ในการดึงออกดึงเข้าดึงออก2ล้านแต่ว่าเหล็กของสยามลวดเหล็กเนี่ย5ล้านเหรอ
ก็เป็นไปตามมาตรฐานที่เขาจะต้องระบุสเปคอย่างนี้เอาไว้
ครับ
เราก็ต้องหาซัพพลายเออร์ที่สามารถผลิตวัสดุ ที่สนองความต้องการของวิศวกรให้ได้ว่ามันต้องทนขนาดนี้นะถึงจะเอามาใช้
ขั้นตอนต่อไปของการก่อสร้างตรงนี้ต้องทำอะไรต่อครับช่างเบคครับ
ฉีดน้ำปูนเข้าไปในท่อที่ทำการร้อยสลิงครับ เพื่อที่จะไล่อากาศออกไล่น้ำออก
มันอยู่ตรงไหนพาผมไปดูหน่อยได้ไหมฮะอ่ะเชิญได้เลยครับอยู่ตรงไหนเอ่ย
ได้ครับ
ตรงนี้เราก็มาถึงจุดที่เรียกว่าเป็น launcher
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็เราก็จะเห็นตัวโล่งๆโปร่งๆด้านในเลย
ครับอันนี้เรียก segment อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมจะยกลงมาวางเข้าตำแหน่งแล้ว
ครับ แล้วลวดเหล็กลวด PC Strand ของสยามลวดเหล็กเนี่ยมองไม่เห็นเลยครับมันอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
ในส่วนที่ทาสีไว้ครับแต่ตอนนี้ทำการเกาปิดเรียบร้อยแล้ว
อ๋อจริงๆเดิมทีเนี่ยมันจะมีรู
ใช่ครับจะเป็นรูบล็อกเอาท์เข้าไปแล้วก็จะเป็นรูสอดทะลุอีกฝั่งหนึ่งแล้วทำการร้อยลวด
แล้วลวดต้องโผล่หางออกมาให้เราเห็นคราวนี้มันไม่เห็นละเพราะว่าเขาเอาปูนเข้าไปฉาบปิดไว้เรียบร้อยแล้วไม่ให้อากาศเข้าไป นะครับ
ต้องทิ้งไว้กี่วันทิ้งไว้นานขนาดไหนครับถึงจะเอามาต่อกันได้เป็นเหมือนที่เราเดินมาเมื่อสักครู่ฮะ
อาจจะใช้เวลาประมาณ 7-10 วันครับ
จะรู้ได้ยังไงครับว่าไอ้เส้นลวด PC Strand ของเราเนี่ยมันโอเคเรียบร้อยแล้วตรงนี้คือทาสีปิดได้แล้ว ต้องดูยังไงฮะ
เราจะทำการดึงครับใช้แจ็คดึงสองฝั่งให้ได้ค่าตามที่ดีไซน์ออกมา ครับแล้วเราก็จะทำการตัดแล้วก็เกาตาม กระบวนการมันครับ
ขอเสริมนะฮะเวลาเขาดึงเขาจะบอกว่ามีสเปคอยู่ในมือนะครับว่าจะต้องดึงให้ถึงกี่ปอนด์ลวดเส้นนั้นถึงจะยืดสุดเท่าที่เราต้องการ
ครับ ครับ
ขณะที่เขาดึงมายืดมาเรื่อยเขาจะวัดความยาวด้วยครับ ว่าความยาวมันถึงกับระยะที่เขาบอกไหมต้องจับคู่กันให้ได้เขาก็ต่อคลิปเข้าไปต่อตัวป๊อกป๊อกมันก็ยึดแน่น แล้วก็ปล่อยพอปล่อยคราวนี้เลือดลวดมันก็ตึง แล้วไล่ทำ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 ไปเรื่อยๆเขาก็จะมี sequence เขาทำยังไงบ้างครับ
จะดึงที่บริเวณริมก่อนครับริมแล้วก็ไล่ลงมากลางจะดึงซ้ายกับขวาจะดึงพร้อมกัน
นะ ดึงไซส์เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาติดกิ๊บไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ถือได้ว่าโครงสร้างนี้แข็งแรงแล้วส่วนประกอบอื่นๆที่เหลือก็เพื่อความคงทนและเพื่อความมั่นใจละ
ใช่ครับ
ลวดเหล็กของสยามลวดเหล็กครับ มันมีคุณสมบัติที่มันมีความแตกต่างจากลวดเหล็กทั่วไปยังไงบ้างครับช่างเบคครับ
อันนี้เดี๋ยวให้ช่างพี
อ้าวช่างพีครับ
ครับโครงการนี้เขาดีไซน์ไว้ใช้งานประมาณ100 ปีลวดเนี่ยก็สิ่งแรกที่ทางโครงการต้องการก็คือการทดสอบตัวของ Fatigue Test หรือทดสอบตัวความล้าของตัวลวดรถไฟวิ่งผ่านเนี่ยมันสามารถทนได้ไหมโครงการก็ต้องการประมาณ2 ล้าน แต่ว่าทางสยามลวดเหล็กก็ทำได้มากกว่า2 ล้าน ก็ได้ประมาณสัก5 ล้านกว่าอย่างนี้ก็ถือว่าทางโครงการก็โอเคยอมรับในส่วนนี้ทำให้สามารถนำมาก่อสร้างได้อย่างที่เห็นอยู่สยามลวดเหล็กเนี่ยก็ได้ผ่านตัวมาตรฐานก็ สยามลวดเหล็กอยู่ที่ประมาณ259 กิโลนิวตันประมาณนี้ครับ
คือพอมันมีการทดสอบที่มากกว่ามาตรฐานหรือว่าสเปคที่เรากำหนดไว้เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความมั่นใจในการที่จะนำลวดเหล็กของสยามลวดเหล็กเนี่ยมาใช้ มากน้อยขนาดไหนครับช่างฮะ
โครงการนี้มันไม่ใช่โครงการของประเทศไทยอย่างเดียวมันเป็นโครงการที่รวมกับความร่วมมือของจีนด้วยทำให้สเปคต่างๆเนี่ยบางครั้งไทยเขาไม่ต้องการแต่จีนเขาอยากได้ทำให้ตัวสยามลวดเหล็กเนี่ย สามารถตอบโจทย์ในตัวการทดสอบบางตัวอย่าง Fatigue Test ที่บอกไว้ว่ามันแทบจะไม่มีการทดสอบเลยแต่ทางฝั่งของประเทศจีนต้องการและสยามลวดเหล็กสามารถตอบความต้องการของทางจีนได้ทางเราก็เลยมั่นใจที่จะใช้ตัวนี้ ในการก่อสร้าง
ขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วเราถามเรื่องของโครงการความคืบหน้าครับการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงไทยจีนช่วง 3-3 เป็นยังไงบ้างตอนนี้ความคืบหน้าไปถึงไหนยังไงแล้วครับช่างพีฮะ
จาก 100% นะครับตอนนี้ได้ประมาณ
ครับ
23% ตรงบริเวณนี้ก็คือถ้านับเป็นจำนวน
ครับ
pier เราจะมีประมาณ760 pier ที่ต้องมีการก่อสร้างตรงนี้เราก็จากนี้จะได้ประมาณสัก300 กว่า pier 300 กว่า pier ที่ได้เนี่ยจะเป็นงานเสาเข็มซะมากกว่าที่มีการก่อสร้างเสร็จแล้วก็งานฐานรากแต่พวกงานเสาอะไรเนี่ย
คาดว่าคนอย่างผมคนอย่างอาจารย์จะมีโอกาสได้ใช้กันสักเมื่อไหร่ครับ
นับจากนี้น่าจะประมาณ3 ปี
สอบประมาณเนาะ2570ตรงนี้นะตามสัญญา
ใช่ครับ ใช่ครับน่าจะสูงน่าจะตามแผนที่ทางโครงการวางไว้อยู่
อาจารย์รู้สึกยังไงบ้างเดี๋ยวที่อีกไม่กี่ปีข้างหน้าเราจะได้มีรถไฟฟ้าความเร็วสูงใช้และเส้นทางกรุงเทพโคราชก่อนเบิกฤกษ์ก่อนเลยครับอาจารย์
ผมเชื่อได้ว่าเราจะได้นั่งรถไฟดีๆนะครับดูจากวันนี้นะฮะดูจากวันนี้ว่าคุณภาพในการทำงานความตั้งใจในการทำงานนะครับก็เต็มร้อยนะครับก็หวังว่าใน3 ปีนิดๆนะฮะเราจะได้นั่งรถไฟฟ้ากันนะครับ
โอเควันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์สมิธมากๆนะครับช่างพีช่างเบคขอบคุณมากนะครับที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ความคืบหน้าของโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงว่าไปถึงไหนแล้ว แล้วเราก็มาดูถึงเทคโนโลยีที่เขาใช้ในการก่อสร้างกัน ทั้งในแง่ของวิธีการก่อสร้างนะครับว่าเขาทำกันยังไง ของเหล่านี้ก็ประกอบด้วยไม่กี่อย่างนะคอนกรีตนะเหล็กเสริมคอนกรีตแล้วก็ลวดอัดแรงก็เหล่านี้มีคุณภาพดีทั้งสิ้นนะครับลวดอัดแรงที่เห็นในช่างเขาเล่าให้ฟังใช่ไหมว่าสูงกว่ามาตรฐาน ระหว่างการก่อสร้างเนี่ยมันก็นำความเจริญไปหาสถานที่นั้นๆอยู่แล้วเนาะคนที่อยู่ข้างเคียงก็ได้มีโอกาสค้าขายเล็กๆน้อยๆตลอดทางรถไฟอันนี้คือระหว่างการก่อสร้างพอก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นการชักนำทั้งการท่องเที่ยวใช่ไหมแล้วการติดต่อสื่อสารระหว่างภูมิภาคการขนส่งสินค้าการเดินทางผมว่ามันจะพาให้เรา มีความหวังนะครับว่าเราจะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในอนาคตอย่างมาก
ได้เห็นกันไปแล้วนะครับว่าลวดเหล็กจากสยามลวดเหล็กอุตสาหกรรมนั้นได้ถูกนำมาใช้ในโครงการใหญ่ๆระดับประเทศด้วยและไม่ใช่แค่ในประเทศเท่านั้นนะครับลวดเหล็กจากสยามลวดเหล็กอุตสาหกรรมนั้นก็ยังถูกนำไปใช้ในโครงการใหญ่ๆทั่วโลกด้วยสาเหตุก็เป็นเพราะว่าลวดเหล็ก PC Strand ลวดเหล็ก PCY จากสยามลวดเหล็กอุตสาหกรรมนั้นผ่านการรับรองคุณภาพและมาตรฐานมาแล้วกว่า 50 ประเทศทั่วโลกด้วยกันนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณบริษัทไทยเอนจิเนียร์และอุตสาหกรรมจำกัดที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำให้กับเราวันนี้ค่อนข้างมั่นใจมากๆเลยนะครับว่าทุกท่านนั้นจะได้รับความรู้ไปมากจริงๆนะครับเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่คนปกติทั่วไปนั้นแทบจะไม่มีโอกาสได้มาสัมผัสตรงนี้เลยและถ้าท่านชอบเนื้อหารายการของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเราเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับวันนี้ผมดรีมจากสยามลวดเหล็กอุตสาหกรรมต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีนะครับ